เอาแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยตอนนี้เราก็อยู่กับ Minecraft Minecraft มินิเกมนะวันนี้ผมจะมาเล่นมินิเกมอะไรวะเนี่ย มินิเกมอะไรวะ อ๋อ อ่ะอันนี้กูไม่เล่นแล้วกัน <laughs> วันนี้ วันนี้กูเข้ามากดมั่วโอเคก็วันนี้จะเล่นมินิเกมอ่าอะไรดีวะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง เอ่อแค่ที่อะไรวะเนี่ย กูอ่านออกไม่ได้กูถามหน่อย ถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยมันจะเป็นภาษาไทยให้เราปะวะไม่รู้วะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองแป๊บนึง โอเคก็มันก็จะแปลงเป็นประจำแหละภาษาอังกฤษเพราะว่าผมเล่นสลับเอ่อ หนึ่งจุดสิบสอง แล้วก็ หนึ่งจุดแปด นะเออคือมันก็อย่างนี้แหละโอเคโอ้โหมึงไม่เป็นให้กูด้วยเพราะว่าเซิร์ฟนี้มันเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนี่หว่ากูลืมไปโอเคก็ เอาวันนี้เล่นเตียงแล้วกันเออเล่นเป็นคู่ดีกว่าเออวันนี้เล่นเป็นคู่ดีกว่า วันนี้ วันนี้กูจะมาไว้ใจคนสักวันหนึ่งดิเออก็ขอไว้ใจคนสักวันดิ อือหือ โอเค เออควรไปไหนดีวะเนี่ยไอ้ไม่ใช่ควรไปไหนควรทำอะไรดี โอเคก็วันนี้ก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บจึ๊บเดโอ้โหกูตกชิบหายก็เราจะมาเล่นมินิเกมเอ่อโดดไปเรืออ้าวอย่าเพิ่งโอ้โหกูจะจะโดดไปเรือเลยโอ้ดูดิอ่ะโอเคกูรอเพื่อนแล้วกันอ่ะเต็มที่แล้วกันเพื่อนมึงทำอะไรก็ทำไป กูให้โอกาสมึงเปิดใจให้มึงเต็มที่ดูดูไอ้นั่นไอ้นั่นคงเหมือนเราเนอะแบบเฮ้ยให้เพื่อนมันก่อนนะไม่เป็นไรหรอกมั้งดีเราแม่งแบบดูดีว่ะโอเคก็เราจะไปทางนี้นะใช่ปะเออทางนี้ใกล้กว่าโอเคนะ อ่ะเพื่อนเสร็จยังเพื่อน เสร็จยังโอเคเสร็จยัง เร็วเร็วเร็ว อะไรของมึง เดี๋ยวมึงก็หลุดหรอกกดชิปบ่อยๆเนี่ยไอสัตว์เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดได้กูว่า เออคือถ้าใครกดชิปแบบรัวๆบ่อยๆเนี่ยคือหลุดนะผมว่าต้องหลุดแน่ๆเออ เดี๋ยวอ๋อก็ให้เพื่อนมันเฝ้าบ้านนั้นเราจะไปบุยตรงกลาง <laughs> เราจะไปหลอยตรงกลางนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไป เร็วดิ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  อ่ะแล้วก็จะเสี่ยงดูนะว่าเพื่อนมันจะกันบ้านให้เราป่ะเดี๋ยวเราจะไปลุยอย่างเดียวแล้วเราไม่ต้องมากลบงกันบ้านไร้สาระเออ น้องมีน้องหลายคนบอกว่าพี่กันบ้านทำไมมันไม่มันเลยเดี๋ยวกูจะไปลุยให้ดูอ่ะ ก็จะ ไปเอาบล็อกตรงกลางอ่ะเออนี่เดี๋ยวให้มันต่อไปเอ๊ะนายต่อไปเลยเพื่อน เออเราจะไปเอาบล็อกตรงเอ้ยเราจะไปเอาอ่าเอาบล็อกตรงกลางนะจ๊ะนี่ไป ไปไปไปนายเออเดี๋ยวเราจะไปตรงกลางละ <laughs> คือแบบเล่นเกมไวแบบเดี๋ยวเล่นเกมไวเราจะแบบชนะไวหรือไม่แพ้ไวก็ไม่รู้เด็อ่ะกูต่อไปก่อนแล้วกันปึ๊บปึ๊บเดะต่อไปเลย ก็วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะทำอ่ะก็มาเล่นมินิเกมตามปกติทุกวันเนี่ย ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษอ่ะกูสีเขียวใช่ปะเฮ้ยนายนายอย่าเพิ่งนายใจเย็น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 นายกูมีบล็อกด้วยกูมีบล็อกด้วยกูมีบล็อกด้วยกูมีบล็อกตีมึงโอ้ยตกโอ้โห โอ้โหดูไอ้สีนี่มึงได้ได้มึงได้ได้จำไว้ จำไว้เอ้ยมันไปบ้านเราปะเนี่ยมันไปบ้านเราปะเนี่ยไอ้เพื่อนมันมาบ้านเราเปล่านาย นี่ไงเออไม่ใช่ไอ้เพื่อนเรามันจะเป็นหัวละวานะเออ ได้ได้มึงได้กูอัพไปเพื่อนก่อนแล้วกัน เอออัพก่อนนะเพราะว่าถ้าเราอัพปุ๊บมันจะตกเร็วขึ้นเนี่ยเพื่อนเราก็จะสะดวกขึ้นเพราะว่าเราเล่นสองคน เออมึงเนี่ยโอ้โหมันต่อมาตรงกลางทีเดียวเลยนี่หว่า เพื่อนนายมีบล็อกไหมเออเออต่อลงมาต่อลงมาเออดีมากดีมากโอ้โหมันไปละ ได้ผมจำไอ้นี่ไว้เออกูจะฆ่ามึงทีนี้ มึงได้มึงโหดนักใช่ไหมมึงโหดนักใช่ไหมกูจะไปบ้านมึงวันนี้ได้แหละไม่วันนี้ตอนนี้นี่แหละโอเคเอาดาบแป๊บหนึ่งแล้วก็ซื้อเออนี่บล็อก พอเฮ้ยบล็อกไม่พอได้ไงวะ เฮ้ยบล็อกไม่พอได้ไงโอเคซื้อบล็อก นี่ โอเคเราก็จะต่อยบ้านมันนะเออไอ้เชี่ยเนี่ยมันกวนตีนมากมันตีนมากบอกตรงว่ากวนตีนมาก เพื่อนนายไปกันบ้านนะนายเราจะไปฆ่ามัน เราจะไปตัดคู่แข่งของเรา โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บวิ่งมาวิ่งมา จะวิ่งไปบ้านมันเว้ยกูจะวิ่งไปบ้านมัน คือมันไม่แปะมันไม่เอาเพชรอย่างนี้แสดงว่ามันแบบมั่นใจมากว่ามันต้องชนะเออไอเนี้ย ปึ๊บเดะโอ้โหกูจะขึ้นไปได้เดะอ่ะโอเคขึ้นได้ละ ไปโว้ย ไปโว้ย ไปโว้ยไปโว้ย เราก็จะไปหลอยบ้านมันนะเออโอ้โหดาบเพชร กูจะผายแล้วดาบเพชรดาบเพชรเหรอดาบเพชรเหรอดาบเพชรเหรอดาบพะเหลดาบเพชรเหรอดาบเพชรเหรอดาบเพชรเหรอโอเค โอ้โหกูฆ่ามันได้เว้ยแต่แบบมันมีแบบซ้อนมันมีซ้อนโอ้โห มึงมีพวกซ้อนเหรอวะเพื่อนเลย เดี๋ยวนะเรา ไม่เพื่อนเรามันไม่กันบ้านเลยวะ นายไม่ทำอะไรเลยเหรอ นายไม่ทำอะไรหน่อยเหรอ ฮะ ดูดิมันจะทำอะไรเนี่ยเออ กูซื้อชุดก่อนดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้โอ้โหเราอุตส่าห์ชนะมันได้ ซื้อชุดก่อนดีกว่าซื้อชุดก่อนดีกว่า กูว่าละเอ้ยดูดิเอ้ยมีคนมาป่ะเอ้ยดูต้องดูดีๆนะเพราะว่าเราไม่ได้กันบ้านไว้ คือมันต้องรอใครกันสักคนอ่ะเออโอเคแต่กูกันเองก็ได้มามามากูกันเองก็ได้โอ้ คือไอ้ที่มันแบบอยากจะลุยเหมือนเราเว้ยคือ เออกูก็ชอบลุยมึงก็ชอบลุยนะนายเออเดี๋ยวกูปิดก่อนก็ได้อ่ะอ่ะโอเค โอเคปึ๊บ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 เลย โอ้ยเสียดายดาบเพชรว่ะเมื่อกี้ ถ้าเราได้ดาบเพชรมานี่เราฆ่ารัวๆเลยเนี่ยเออช่างมันเถอะ โอ้โห กูกันครบยังโอเคเอาเอาแค่นี้ไปก่อนแต่ตอนนี้เออเอานายปึ๊บปึ๊บ ครบยังเออดูดิว่า แล้วมึงไม่อัพเพชรอ่ะนายมึงไม่อัพเพชรอ่ะเฮ้ย โอ้โหมึงไม่ทำเหี้ยเลยวันนี้ วันวันมึงไม่ทำเลยเลยแหละฮะโอ้โหมันเอาชุดแล้วก็ดาบเพชร คือมันเห็นแก่ตัวมากเว้ย คือแบบกูเพื่อมึงทุกอย่างมึงทำอย่างนี้กูได้ไงฮะ ใช้แม่งให้อ่ะโอเคก็ซื้อดาบไป โอเคแล้วก็ อ่ะมามามากูทำเองก็ได้มามึงไม่ทำกูทำเองก็ได้เออ กูก็รักกูอยากชนะเว้ยกูไม่ใช่มึงเน่โอ้โหทำไมกูพูดดูดีจังวะ โอเคเสร็จไปเราลุยเลยทีนี้ <laughs> ไปเพื่อนเราไปลุยบ้านมันดีกว่าดี ไปลุยบ้านมันเว้ย คือมันไปแล้วเว้ยเพื่อนเพื่อนกูไปไหนวะเนี่ย เออเพื่อนมึงไปไหนล่ะ <laughs> มึงไปไหนหรือวะโอเค ไปลุยบ้านมันบ้านไอ้เหี้ยเนี่ยเออคือกูแค้นมันมากเว้ยคือให้กูได้เก็บสักหน่อยก็ไม่ได้เลยแหละฮะทำไมต้องหลอยตูดกันด้วย นี่กูวิ่งไปเฮ้ยมันไม่รู้เว้ยมันไม่รู้ไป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  อะไรน่ะอะไรอะไร อะไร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 กูตีไม่กี่ทีหรอก อะไรโอ้โหนายนายโอ้โหมันเพชรดับเพชรดับเพชรมันดับเพชรโอ้โหสู้อะไรไม่ได้วะเนี่ย โอ้โห เอามึงก็ตายแหละ เพื่อนนายก็ตายแหละนาย นายจ๋านายมึงก็ตายแหละ โอเคครบยัง โอเคแล้วนะเออโอเค โอ้โหมันซื้อแอปเปิลแอปเปิล มึงจะรวยไปไหนวะ กูถามหน่อยทำไมมึงรวยจัง อ่ะ ก็ให้มันรวยไปได้เด้เออช่างมัน แต่ตอนนี้เราต้องซื้อของที่มันดีกว่าฝั่งนู้นนะมีดาบเพชรอะเออ โอ้โหเสียใจเสียใจเหี้ยเสียใจสุดๆโอเคแล้วก็จะซื้อดาบ ดาบของซื้อให้ครบเลยนะเดี๋ยวโอเคยังไม่พออีกโอ้โห เออ คือตอนนี้ก็กดดันนิดนึงนะเพราะว่ากูอยากชนะเออก็อย่างนี้แหละ อืมก็ซื้ออ่ะ pickaxe โอเคก็ เพชรเก็บเพชรเก็บอันนี้เก็บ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 ให้หมดโอเค ก็มากูรออยู่ดิ คืออยากไปโน่นมากอ่ะคืออยากจะเอาบ้านมันไอ้แค่เนี้ยเออคือแบบผมอยากได้ดาบมันนะเออ บ้านนี้มันเพื่อนบ้านเราไม่มีใช่ไหมเออดีดีกูไปอีกอ่ะกูไม่เข็ดหรอกบางตรงว่าไม่เข็ด โอ้โหนี่มา เพื่อนเรานี่หว่าโอ้ตกใจ โอเคกูจะหลอยบ้านมึงให้ได้กูจะไปแบบทุกวี่ทุกวันทุกประจำ ไปตลอด โอ้โหไอ้นี่มันมันเฝ้าเลยเว้ยให้มันเฝ้าเลยเว้ย อันแด้ได้อยากจะเอาใช่ไหมได้ อะไรนายอะไรนายนายนายอะไรนายนายสองคนเหรอสองคนเหรอสองลุมหนึ่งเหรอสองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย ต่อให้สองต่อให้สองพี่ต่อให้สองน้องพี่ต่อให้สองตาย <laughs> โอ้โหกูจะสู้อะไรมึงได้วะเนี่ย โอเคเราต้องเดี๋ยวดูที่ว่า ของเราครบยัง ปึ๊บปึ๊บไปโอเคจะได้ห้าสิบแล้วนะพอเราจะได้เออกางเกงเพชรละ เดี๋ยวนะเอาให้สดเอ้ยเออห้าสิบไปห้าสิบโอเค นี่ปึ๊บ ปึ๊บ เร็ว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 ขอร้องเร็ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคครบโอ้โหเพื่อน มึงจะไม่ได้ขนาดนี้มึงดูกูดิจนชิบหาย โอ้โหกูเพื่อมึงทุกอย่างมึงทำอย่างนี้กูได้ โอเคแล้วก็เออซื้ออันนี้ห้าสิบอันได้ปะ น่าจะได้เดี๋ยวเรารอรอห้าสิบอันนะเออ เราก็จะรอทองกับเออนี่ห้าสิบอันเราจะได้เป็นชุดเออเหล็กเหล็กน้อยหนึ่งอัน เหล็กใช่ไหมเหล็กปุ๊บแล้วก็ออกปุ๊บเอาออกเอาออกอ่ะเราก็ขาดเสื้อนะเราขาดเสื้อ เออเราก็จะเอาให้มันได้กำไรที่สุดอะ กำไรที่สุดคือยังไงวะกูงงโอเค นายกูจะได้แล้วเดี๋ยวนายมึงให้กูก่อนให้กูก่อนกูจะได้แล้วกูจะได้แล้วเออกูได้แล้วโอเคไปเอาไปเต็มที่เลย ว่ามีคนมาหลอยบ้านเราปะวะ ดูดีๆนะ ดูดีๆนะอ่ะนี่ของกูเริ่มครบแล้วมึงมาทีเนี้ยมึงมาใครก็มา จะใครที่ไหนก็มาไม่เคยกลัวละอยู่แล้วโอเค ก็ปุ๊บ ซื้อดาบแล้วก็ซื้อไอ้จะจนพอละเออเราจนอยู่แล้วเอออ่ะซื้อน้อยๆเพราะว่าถ้าเราเอาไปหมดอ่ะก็คือเหมือนเอาไปแจกมันอ่ะเออนี่เอาไปแค่นี้พอแล้วก็ชุด เก็บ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 ซื้อบล็อกด้วยลืมซื้อบล็อก บล็อกเอาไปด้วยนะจ๊ะเผื่อแบบ หืมกูบล็อกไม้แล้วกันอ่ะโอเค เผื่อมันเกิดมามันจะได้ตีไม่ได้นะบล็อกไม้อ่ะเออโอ้โหกูต้องมองอนาคตให้ไกลไว้เดตอนนี้มันก็เหลืออยู่กี่ทีมวะเนี่ยห้าทีมสุดท้ายมันก็เหลือเท่าเดิมนี่หว่า เออไอสองตัวนั้นแม่งแม่งแม่งไม่ทำอะไรเลยเว้ย เดี๋ยวกูจะได้เอาไปล่อโอ้โหโอ้โหมึงขนาดนี้เลยเลย เฮ้ยโอ้ยมึงจัดการเพื่อนกูได้ไงเพื่อนกูเพื่อนกูเพื่อนกูเอามันเอามันเพื่อนเอามันเอามัน เอาไปดิเอามัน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  เอามันลุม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 อะไรอะไรนายนายอะไรนาย อะไรนาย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 เออตกลงไปสัตว์โอ้โห คือดาบมันหายไปเลยเว้ย <laughs> นี่ไอ้แต่ อยากได้อยากได้เสื้อจริงๆอยากได้เสื้อเหล็กอ่ะโอ้โหดูมันเอนเชิงเอนชาน มึงรวยจังวะเพื่อนมึงจะไปดูกูจนจังวะฮะ เพื่อนแม่งรวยนะแต่เราจนเออคืออะไรวะ โอเค ก็เราก็วิ่งแถวนี้ก่อน โอ้เสียดายดาบเพชรเมื่อกี้ ถ้าเรามีดาบเพชรนะมึงสบายเลยแหละ ตรงว่าสบายมากมีคนไหมเนี่ยทำไมมันแลตกน้อย เออ อีกอีกสองอันอีกสองอันกูจะได้ละเออกูอยากได้ชุดเพชรกับเขาบ้าง หรือไม่ต้องสนใจว่าดาบเพชรกับชุดเพชรอะคือมันก็ damage ไม่แตกต่างกันหรอกไอ้ดาบเพชรอะเฮ้ยเพิ่ง อะไรนายอะไร อะไรนายนาย โอ้โหสู้มันไม่ได้สู้มันไม่ได้โอ้โหตาย อะไรวะ เออเมื่อกี้ผมกดชิปค้างไว้แล้วมันไอเนี่ยเอ้ยโอ้โหมึงรวยยังวะ โอ้มึงรวยยังวะไอ้เหี้ย โคตรเห็นแก่ตัวเลยสัตว์ มึงไม่มีอะไรให้กูเลยเหรอฮะ โอ้ ไอ้เชี่ยกูออกเลยดิไปเด็กูหมั่นไส้แม่งดูดิแม่งโคตรรวยเลยแม่งมึงดูกูดิโคตรจน เอามาทำไม โอ้ไอ้เหี้ย กูแม่งเอ็นชง enchant เรียบร้อยโอ้โห เดี๋ยวขอให้มึงตายแต่กูสะกูไม่น่าช่วยมึงเลยตอนนั้นอ่ะเออ เอาไปทำไมเนี่ยดูดิไม่มีประโยชน์เลย เก็บไปแล้วก็วิ่งหนีโอ้ สุกูละเซ็งกับ คนเอ่อฝรั่งแถวนี้ เซ็งมากอ่ะเออมันเป็นฝรั่งนะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้ดิดอิทฝรั่งฝรั่งหัวคุย <laughs> โอเคกูพูดกูล้อเล่นกูล้อเล่น อืมโอเคแล้วก็ไม้ ไม้นะฮะ ไม้นะฮะ โอ้เมื่อกี้เสียดายมากอ่ะเสียดายเราอุตส่าห์ได้ห้าอันแล้วอ่ะเออเราจะได้ชุดเพชรแล้วอ่ะเราจะได้แบบเสื้อเพชรแล้ว โอ้โห ไปไปไป โอ้โหมึงดูดิกูจะเอาอะไรสู้มันเนี่ยไอเนี่ย เอาดิเอาดิมึงเอากูว่าเราจะกูจอมตายถวายชีวิตไอสัตว์ โคตรเบื่อเลยด้วยอ่ะดูดิเพื่อนแม่งเอ็นชง enchant มันไม่แบ่งของเราแหละคือ ไอ้เหี้ยเอ้ยเซ็ง คือใครเคยเจอประสบการณ์อย่างนี้ก็ช่วยบอกบอกต่อด้วยนะว่า มึงอย่าทำอย่างนี้ เออแม่งแบบดูดิของแม่งไม่เผื่อใครแหละคือกูก็ไม่มีของแล้วแบบแล้วมึงแบบสมมติมันมาบุกเนี้ยกูจะสู้มันได้ปะเออกูจะช่วยมึงกันเตียงได้ไหมถามหน่อยดิ เออ ดูดิมีใครไหมโอเคก็ตอนนี้เหลืออยู่สี่ทีมนะเออสีเอ้าสีฟ้า อ๋อสี สีชื่ออะไรไปแล้ววะลืม โอเค ก็มาลุยตรงกลางเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือกูแย่ตอนนี้กูแย่มาก อันนี้เพื่อนกูปะเนี่ยเออเพื่อนไว้ ดูดูมันยังจะมาเก็บอ่ะดูดิโอ้โหเพื่อนกูขอดาบหน่อยเฮ้ย enchant อีกโอ้โหมึงยังจะ enchant อะไรมึงจะเอาปะล่ะสัตว์มึงจะเอาปะล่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 ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะกูโอ้โหกูแพ้ได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยกูแพ้ได้ไง โอ้โห คือทำไมกูกากจังวะ <laughs> กูกากอยู่วะถามด้วยดิ โอเคเสื้อเราก็ซื้อไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องใช้ Emerald สอง เออ คือช้ำใจมากบอกตรงว่าช้ำใจ อือหือ ช้ำใจสุดๆบอกตรงว่าช้ำใจมากตอนเดะกูไม่เบียร์อะไรเลย แล้วก็ซื้อบล็อกบล็อกดีๆเลยกัน โอเค ฟู คือแทนที่มันจะโยน emerald ให้เราสักห้าอันให้เราไปซื้อดาบเอออะไรอย่างเงี้ยกูจะแบบโอเคอยู่ไม่จะซื้อดาบดิซื้อชุดอะชุดอะตอนนี้กูข้องใจกับชุดมากเพราะว่าชุดกูไม่กากตอนเนี้ย ดู กูไปหลอยบ้านหลังนี้ก่อนก็ได้ไอ้สัตว์เอ้ย ดิฝั่งนี้กูว่ามันน่าจะรวยกว่าเราอยู่แหละ โอ้โหดูมัน อะไรนาย นายอะไรดู โอ้โหดู โอ้อะไรอะไรอะไรสัตว์อะไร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  อ่ะพวกมึงโง่เลยชิบหายอะไรอะไรพวกมึงอะสองตัวมึงอะ อะไรอะไร โอ้โหชิบหาย โคตรเซ็ง คือเราสู้เขาไม่ได้นะเพราะว่าดูดิ ดูไอ้เชี่ยเนี่ยแหละเออแล้วมันก็เอาของเราไปดูนะดูนะ หมดเลย ไม่หมดนี่หว่าโอเคช่างมัน เฮ้ยกูปล่อยให้มึงเล่นคนเดียวเดี๋ยวเนี่ยกูจะออกละไอ้สัตว์ <laughs> กูช้ำใจบ้าบอกตรงคือมันเห็นแก่ตัวเกิน คือถ้าเป็นกูกูโยน emerald ให้มันอยู่นะเว้ยจริงๆเออ เฮ้ย เพื่อนแบบนี้นะขออีกเลยอย่าได้เจอกูขอร้อง อย่าได้เจออีก แย่แย่แย่โอเค ผมว่าเราไปฟาร์มของดีว่าเราเพื่อไปบุกดีกว่าเออปล่อยไปเถอะบ้านมันอ่ะผมที่ผมเออเล่นเล่นวิ่งวิ่งกลับอย่างนี้คือผมกลัวบ้านแตกนะแต่ผมไม่กลัวแล้วตอนนี้คือ เฮ้ยไร้สาระว่ะ กลัวบ้านแตกอะไรไร้สาระเออเนี่ยกูมาวิ่งเก็บอันนี้ดีกว่า ดีกว่าเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไล่เก็บอันนี้ดีกว่าเออให้เราของเรามันครบเลยแล้วกัน ไม่ต้องมาคิดมากเด เอออะไรของมึงของมึงอีกแล้วอะไรน้อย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 อะไรตีดิตีดิตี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 เห็นป่ะมันเอาไปตายอ่ะมันเอาเอาดาบไปตายอ่ะเออ อะไรไม่ต้องไอ้สัตว์กูไม่ให้หรอก โอเคกูตายไปแปดตัวแล้วเนี่ยโอ้โหโคตรเซ็ง มาขาดอีกสองอันแล้วขาดอีกสองอันแล้วกูจะได้กลับไปเอาชุดแล้ว โอ้โหไอ้เชี่ยนั่นอีก อือหือมันสองตัวกูดีกันแหละไอ้สัตว์กูไม่กะกูไม่อยู่หรอก ไปแล้วเว้ย โอ้โห เห็นปะดูดิดูทีมเขาดิโอ้โหแบบโคตรดี ดูทีมกูดูดิตัวอย่างดีโคตรกากโอ้โห โคตรกระจอกเลยใช่ไหม คือมันกระจอกจริงด้วยแต่แบบถ้าเป็นผมนะผมแบบเออจะไล่ฆ่ามันจะเอาของมาแบ่งคนแบ่งเพื่อนกันอ่ะดูไอ้นู่นดิไปแป๊บเลยกับเราขนาดมันไม่ค่อยออกมาเนี่ยน่ะเออ อือหือเซ็งเซ็ง ผมมีธนูไฟใช้โอ้โหโคตรดีดูดิ ดูทีมเขาโอ้โหแบบโคตรสามัคคีชุมนุม สามัคคีชุมนุมมากเออ ดูทีมกูเฮ้ยแต่อันนี้มันก็ไม่ได้อะไรเลยนะพวกไอ้สีเนี่ย กูไปละไอ้สัตว์กูไปละกูไปก็ได้เพื่อนกูไปก็ได้ กูไปก็ได้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห ดูมันไล่ยิงโอ้โหคือแบบไล่ยิงเป็นไก่เลยไก่ตัวดึง อือหือ โอ้โห มันจะยิงอะไรขนาดนั้นเนี่ยไอ้ที่นี่ก็โง่ตายเห็นไหมโคตรโง่เลยแบบ ผมไม่รู้จะบรรยายมันยังไงอะไอ้เนี่ย <laughs> คือมันโง่มากอะเออดูเห็นไหมเอาของไปเท่านั้นแหละ มีของเยอะนะเห็นไหมมีของเยอะแต่โดนลุมอ่ะมึงก็เท่านั้นแหละบอกตรงเออ กูทำกับดักก่อนก็ได้ปะ ทำกับดักก่อนแป๊บนึง อ่าแล้วก็มองการไกลหน่อยนึงเพราะว่ามันเริ่มมาบุกเราแล้วฝั่งมันอ่ะเออธนูไฟซะด้วยชิบหาย โอ้โห โอเค ไปชุดเราจะครบละแม่ง จริงๆอยากจะได้ไอ้เนี่ยอยากจะได้สองร้อยอ่ะเออเฮ้ยตอนนี้มันจะครบแล้วนี่อันนี้ครบแล้วนี่ครบยังวะ ยังยังยังอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง อ่ะตอนนี้เราก็จะได้ชุดไอ้ชุดเหล็กไอ้ชุดเพชรละชุดเพชรแล้วชุดเพชรจะครบแล้ว เพชรเพชรจ้าเพชรจ้าครบแล้วมา ตอนนี้ก็ขาดอยู่ ขาดทองกี่อันวะเนี่ยขาดทองอีกประมาณ ร้อยกว่าอัน เกือบร้อยอ่ะมันไม่ร้อยหรอกแต่เกือบร้อยโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสียงอะไรเสียงอะไรวะ มันจะได้ยินอะไรนะ โอเคกูทำกับดักไว้ก่อนแหละเออไม่ไหวตอนนี้ โอเคถ้าเรามีกับดักกันอย่างงี้คือมันไม่ค่อยกล้าบุกเท่าไหร่นะนี่ ไม่แบบ <laughs> ตอนนี้กูแบบกูช้ำใจนะเว้ยตาเนี้ยเออบอกตรงว่ากูช้ำใจมากเลย แม่ง น่าเบื่อเล่นน่าเบื่ออย่างเงี้ยคือแบบ เพื่อนน่ะเห็นปะมันแล้วมันก็ออกอ่ะเออ โอ้โหมันตายแล้วมันก็ออกอ่ะคือมันทิ้งเราไอเนี่ยแล้วกูทำไงเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวกูฆ่ามันไปมันมันรู้ว่าเรามา โอ้โหไอ้นี่มันแบบฉลาดไว้ฉลาดไว้ แน่โอ้โหสีฟ้า ไอ้สีฟ้านี่ว่ะ อืมซื้อหมาสักตัวหนึ่งดีกว่ามั้ง เฮ้ยสองตัวว่ะมีสองตัว โอ้โห โอ้โหโอ้โห มันไปหลอยบ้านเราว่ะมันไปหลอยบ้านเราว่ะ ไม่ยอมหรอกไอ้สัตว์ โอ้ยตกไอ้เชี่ยตก โอ้โหแพ้เลยกู โอ้ โคตรเซ็ง ไปไปยอมตายเฮ้ยกูไม่ยอมให้มึงฆ่าหรอกไอ้สัตว์ กูไม่ยอมให้มึงฆ่าหรอกไอ้สัตว์กูจะโดดตกตายเองดิกูตกตายเอง <laughs> กูไม่ให้มึงฆ่าหรอกเออ โอ้โคตรเซ็งเลยเห็นปะเนี่ย คือบอกตรงว่าถ้ามึงไม่ถ้าเล่นเป็นทีมแล้วมึงได้ของคนเดียวอ่ะแล้วมึงไม่สู้เขาอ่ะมึงจะเป็นอย่างนี้เห็นปะเห็นไอ้เหี้ยนี่ปะ ของโคตรเยอะมีชุดเพชรโคตรเยอะก่อนใครด้วยกูว่าแม่ง ดูมันทำดูมันทำมันไม่มีอะไรเลยเว้ยทีเนี้ยหลังๆเกมมาเงี้ยคือเพื่อนไม่มีอะไร มึงก็ต้องไม่มีเว้ยเพราะว่ามึงสู้เขาไม่ได้เขาสองคนมึงคนเดียวเออต่อยเขาชุดเหล็กมึงชุดเพชรอ่ะเขาลงมึงมึงไงมึงก็ตายอ่ะก็สำหรับ part นี้ก็หัวร้อนหน่อยนึงนะเพราะว่าเจอเพื่อนอย่างนี้เจอคนอย่างนี้เออถ้ากูเป็น จี เอ็ม กูแบนนั่นไป <laughs> โคตรเหี้ยโอเคก็สำหรับ part นี้ก็เออใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะโอเคก็เออเพื่อนแม่งทำให้กูหัวร้อนโอเคก็สำหรับ part นี้ก็ bye bye สวัสดีนะครับ